อ่าจิมมี่จิมมี่ อ๋อหนุ่มจิมมี่มาตรวจดูงาน จิมมี่เอ้ย สิลงไปยัง สวัสดีครับบุญเกิดใจดีรายงานตัวครับผม วันนี้พามาดูหน้างานนะครับอัปเดตสถานการณ์ นี่แหละครับมองเห็ดงานเราเหลืออยู่ซ้ำนี่ครับผมเหลือหน่อยๆเนี่ย บริเวณที่ขุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับยังเหลืออีกทีมหนึ่งนะครับที่ยังไม่เสร็จ แต่ในทีมอีกทีมที่ทำอยู่ตรงกลางตอนนี้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วย้ายรถออกไปแล้วนะครับไปลงงาน จุดอื่นรอแล้วครับ ทีมงานผมเห็ดอยู่ตรงนี้ก็ เว้ากันมือเช้านี่ว่าอีกบ่เกินสองมือ มือสามก็น่าสิได้ง่าย เตรียมตัวจะได้ย้ายหน้างานไปลงที่ใหม่กันแล้วนะครับ เห็นบอกว่าสิย้ายไปที่อำเภอห้วยเม็กนะครับผมอำเภอห้วยเม็กกาฬสินธุ์ ตอนนี้งานก็คืบหน้าไปได้หลายแล้วครับ แต่ย้ายไปเฉพาะชุดฝ่ายปฏิบัติการนะครับ อีกชุดหนึ่งยังอยู่เก็บขอบฝั่ง ก็จะมีแมคโครแขนยาว ไอตัวแขนยาวอยู่คอยเก็บขอบตามขอบตามฝั่งนะครับ เอาเข้าจริงๆเพราะว่าอีกไม่นานไม่เกินห้าวัน น่าจะได้ย้ายนะครับ นี่แหละครับเหลืออยู่หน่อยๆซ้ำนี่แหละครับน้ำมันเป็นตุ่มเป็นเล่น น้ำซึมมาอยู่บ่เศร้าครับมันเลยเฮ็ดยากจักหน่อยเนี่ย บ่แห้งจักเทื่อ ฝนกระเที่ยวตกอยู่เรื่อยๆมื้อวานกับฝนตกครับช่วงบ่าย ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆฝนตกลงมาจากหนึ่ง ทางมือแล่นบ่ได้ก็ได้จอดกันครับ ตอนเช้านี่ก็ได้ลงมือต่อ นี่นะครับบริเวณโครงการที่เราทำนะครับ เหลืออยู่อีกเอ่อ ทีมงานอีกจุดหนึ่งนะครับผมดินยังก็เหลือไม่เยอะ ของเขาก็น่าจะประมาณอีกสักสองอาทิตย์น่าจะเสร็จ ทีมนู้นครับแมคโครมีมาสองตัวก็เลยช้าหน่อย มีอยู่ทีมนี้ครับผมพูนยองถึง เกียร์ดินยองถึงอีกคันหนึ่ง พามาเบิ่งครับผมการทำงานเรา อัปเดตนะครับผม อ่างเก็บน้ำเนาะเอิ้นเอาอ่างได้เลยเพราะมันกว้างไงอ่างเก็บน้ำไว้ทำประปาของตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาดนะครับ นี่แหละครับทีมงานที่ผมบุญเกิดใจดีเฮ็ดงานน้ำอยู่นี่ก็ ยังอยู่บ่หลายครับอ่าหนุนมุมนั้นก็แมคโครตัวนั้นตักอยู่หน่อยนึง เหลืออีกนิดเดียว นิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว วันนี้ก็หมดแล้วครับตรงนั้น ตรงนี้คาดว่าอีกประมาณ เต็มที่ให้สองวันว่าสั่นผู้ขับแมคโครว่า ถ้าฝนบ่ตก <laughs> ถ้าไม่มีเหตุการณ์ แปรผันนะครับ นี่ครับขุดลงไปลึกจากพื้นเก่าประมาณ เมตรห้าสิบ ก็ได้อ่างที่กว้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวชุดที่ผมอยู่ร่วมงานด้วยก็จะย้ายออกไปแล้วก็ อีกทีมงานหนึ่งคอยเก็บขอบ จะมีแมคโครแขนยาว หรือว่าเขาจะส่งตัวไหนเข้ามาอีกก็คอยดูกันอีกต่อไปนะครับ ผมก็น่าจะได้ย้ายตามเพื่อนๆไปนะครับ อัปเดตสถานการณ์การทำงานนะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกการกด subscribe นะครับ